น่าอิจฉาเจ้าถ้วยทอง นอนหลับลึกๆ เวลาพักผ่อนของเขา นอนหลับลึกเลยครับ จะถ้วยฟูอ้าวบิดขี้เกียจดูบิดขี้เกียจ นอนหลับนอนอิ่มหรือยังถ้วยฟู ยังไง ตื่นแล้วเหรอ หิวไหมล่ะ หิวไหม หิวสิ ปลุกเพื่อนตื่นเลย อ้าว ตื่นแล้วเหรอ นอนต่อ นอนต่อเอ้ย ขี้เกียจใหญ่ หากันนอนวัน แมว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  แมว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  แมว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  แมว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  แมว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  แมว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  แมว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  แมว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  แมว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  นี่เจ้าถ้วยฟู เป็นพี่ใหญ่ตัวผู้ อ่าเป็นพี่น้องกันถ้วยทองนี่เป็นน้อง อ่า ส่วนเจ้าถุงเท้านี่เป็น รุ่นเดียวกับถ้วยฟูนี่ท้องแล้วเนี่ย ท้องใหญ่แล้วเนี่ย ตั้งท้องแล้ว ตัวนี้เปียว นี่ ถึงเวลากินข้าวก็ต้องให้เขากิน มีความผูกพันครับ มีความผูกพันเขา หาลูกไม่ต้องกลัวมาเลย กินเลยลูกกินเลยกินเลย นั่นแหละ แมวเขารักสะอาดครับ มารยาทดีไม่ค่อยแย่งกัน ถ้าเราให้ถ้วยเดียวนี่ก็ จะกิน ให้เกียรติกันไม่ค่อยแย่งกัน ไม่ค่อยหวงกันนะครับแมวนี่รักสะอาด อิ่มแล้ว ไม่ยุ่งกับใครละสบายละ อิ่มแล้วใช่ไหม เอารีบกินเดี๋ยวไก่มาแย่ง ยิ่งผอมอยู่ ต้องเปลี่ยนเมนูบ่อยๆครับกินเลือกเจ้านี้ผอม เจ้าถ้วยทองนี่ เขาบอกกินข้าวแบบแมวเลียเนี่ยกินหน่อยๆก็อิ่ม เป็นแมวตัวผู้ของบ้านอื่น มาหาติดสัตว์เนี่ย เป็นแมวจรจัด มาทำไม ได้ฉีดวัคซีนวัคซีนบ้างไหมเนี่ย แมวสังเกตดูนะครับเขาจะสร้างอาณาเขตเวลาไปไหนก็จะฉี่ไปทั่วแหละ สร้างอาณาเขต นี่ครับเขาจะให้เกียรติกัน เขาจะไม่แย่งกันกิน วันนี้ใสของแมวนี่เรียบร้อย ขนาดน้องกินอยู่พี่ยังไม่กล้าแย่งเลย รีบกินพี่จะได้กิน อ้าวให้พี่กินบ้าง พี่กินบ้างนะ นี่ ให้พี่กินเขาก็ไม่แย่งอืมนะ ให้เกียรติกัน นิสัยดีมากเลยครับ ไม่แย่งกันกิน อิ่มแล้ว สบายแล้ว มานอนเลย พอเขากินแล้วก็ไปหา ที่ถ่ายหนักถ่ายเบา นะครับ นี่หาที่ถ่ายหนักถ่ายเบาเรียบร้อย นี่ ขี้แล้วกบเขาเรียกว่าแมว นั่นนะ ขี้แล้วแจวเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่นิสัยดีมากเลยครับ ก็ถ่ายเป็นที่เป็นทางครับ รักสะอาด โอ้แม่เข้ามาแล้วเจ้าสีนวล กำลังติดหนุ่มเลยเนี่ย แม่เขาเป็นแมวจรจัดครับผมเก็บมาเลี้ยง ตัวแรกเลย ทีนี้เขาออกลูกชุดแรก นี่เจ้าถุงเท้ากับเจ้าถ้วยฟูนี่รุ่นแรก พ่อเจ้าถ้วยฟูนี่เป็น แมวจรจัดครับเป็นพันธุ์เปอร์เซียหลงมานะครับ พ่อเจ้าถ้วยฟูนี่ก็เป็น พ่อเดียวกัน เป็นพันธุ์เปอร์เซียนะครับ แม่เขาหางยาวแต่ลูกออกไม่มีหาง แปลกดี เหมือนพี่สาวเขาเลยเนี่ยไม่มีหาง นะครับ นี่ เขาเรียกว่าหางคุ้มคุ้มบ้านคุ้มเรือน ดีครับเป็นแมวมงคล นี่พี่สาวเขาก็หางคุ้ม เป็นพี่น้องกับถ้วยฟูแต่ไม่เหมือนกันแม่เดียวกันครับ ตื่นเช้ามาเจ้าเหมียวก็พากันมาออกมา อาบแดดกันครับบรรยากาศดีวันนี้ แดดสดใส ช่วงเช้าเช้า เจ็ดโมงเช้า แดดอ่อนๆ พากันมาอาบแดดครับ หาต้นยาสมุนไพรมาให้แมวเล่นครับ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ แมวกำลังเล่นอยู่เลย คลุกเคล้า เล่นกับสมุนไพร นอนอาบแดดเล่นกับสมุนไพรครับ เขาเคลียร์กับสมุนไพรเลย อร่อยไหมล่ะถ้วยทอง กินแล้วก็นอนเกียกเลยครับผม มีความสุข ไม่ว่าใครได้กินตำแยแมวก็จะนอนเกียกเอา ครับ เขาเคลียร์เลยแปลกดีเหมือนกันครับนี่แมวบ้านอื่นมาหากิน ลองโยนตำแมวตำแยแมวให้ครับ มีอาการเหมือนกันเลยครับ เอาคางไปเขาเคลียร์ที่รากตำแยแมว นอนเกียกเลย ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไร จะรู้สึกง่วงหรือยังไงก็ไม่รู้เขาเรียกตำแยแมวเนี่ย แปลกดีเหมือนกัน รู้สึกเจ้านี้ผอมนะครับจะชอบตำแยแมวเป็นพิเศษเลย นะครับ น่าจะเป็นแมวแม่ลูกอ่อนครับเนี่ย เต้านมใหญ่เลย กำลังกินกำลังเล่นกับต้นตำแยแมวเลยครับ นอนเลย คางไปถู เพลิดเพลินดี <laughs> มีของเล่นเพลิดเพลินดี กินตรงราก ดูเชิงกันก่อนอยากมาเล่นเหมือนกัน ตัวเขาตีเอา ดูเชิงดูเชิง เช้าเช้าพาเจ้าเหมียวมาอาบแดดครับ แล้วเอาต้นตำแยแมวมาให้เขากิน เป็นยาสมุนไพรแมว แดดกำลังจ้าเลย มาแล้วเสือลายมาแล้วมาจากไหนน้อเนี่ยมาจากป่าไหนนี่ ได้กินตำแยแมววิ่งออกมาเลย กินไปกินมาง่วงนอน ตาจะหลับแล้วตาปือ ไม่ไปไหนเลยปกติวิ่งหนีผมแล้วเนี่ย <laughs> ก็เป็นแมวบ้านอื่น อ่า เชื่องเลยเออแปลกดีไหม แปลกดีแปลกดีเพลิดเพลินใหญ่เลย แสดงว่าเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวนี้ แมวผมไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เจ้านี้ขาดสารอาหารนี่ เป็นแมวบ้านอื่นนะครับเจ้าของไม่ค่อยดูแล ต้นตำแยแมวเป็นวัชพืชครับขึ้นทั่วไป นะครับแถวหน้าบ้านนี่ นี่ตรงขอบปูนเนี่ยครับตรงไหนมีดินก็จะขึ้นทั่วไปเลยเนี่ย ต้นตำแยแมว นี่ครับเบี้ยขึ้นทั่วไป ซึ่งแมวจะชอบมากนะครับ นี่ลักษณะต้นนะครับ นี่ครับ มีดอกอยู่ใต้ใบ นะครับรากจะเป็นอย่างนี้แมวจะชอบ อชอบไหมลูกเป็นดารา กัดกินเลย นั่น เล่นด้วย ไม่ได้ปลูกนะครับเกิดเอง ครับ ก็เห็นเขา ตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับผมถอนหญ้าแล้วก็ เอาโยนโยนกองไว้เห็นแมวไปคุกคีไปกัดกินแล้วก็เล่น ก็เลยดูใน Google นะครับ เขาบอกเป็นยามีฮอร์โมน นะครับมีฮอร์โมนฟีโรโมนว่างั้น นะครับ แมวแช่โดยธรรมชาติเขาเนี่ยเวลาเขาผะอืดผะอมนะครับจะอาเจียนเนี่ยเขาจะวิ่งมากินต้นตำแยแมวเลยนะครับน่าจะเป็นยาถ่ายพยาธิอะไรได้ประมาณนี้ นะครับเขาชอบมาเข้าเคลียร์ นะครับกับตำแยแยแมว ผมก็แปลกใจก็ศึกษาดู นะครับ นี่ต้นใหญ่นะครับ สูงเพียงเข่านะครับต้นใหญ่เป็นพุ่ม ครับ แล้วน่าจะมีเม็ดอยู่ใต้ใบออกดอกก็มีเม็ดอยู่ใต้ใบ แล้วก็จะร่วงนะครับร่วงไปตามลมปลิว พอมีฝนตกก็จะขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ เนาะ กินทุกตัวครับสังเกตดู ชอบกินด้วยเล่นด้วย อ่ามีอาการเหมือนกันครับเอาคางไปถู แล้วก็จะนอนลง อืม มีพฤติกรรมเดียวกันเลยครับ ได้ต้นตำแยแมว เอาไปนอนเกียก จะรู้สึกยังไงก็ไม่รู้รู้สึกมีความสุขหรือไงก็ไม่รู้ เนี่ยจะแก้คันได้หรือยังไงก็ไม่รู้ อ่ามาจะมาเล่นกับเขาเหรอ อ่ามีความสุขหยอกกันเลย เอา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 อย่าทำน้องแรง เฮ้ยทำมาเบา อย่าเล่นกันแรงน้องตัวเล็กอยู่ ครับนี่ก็เป็นกิจกรรมอยู่บ้าน เพื่อหยุดเชื้อช่วยชาตินะครับ จาก ช่องหัวหงอกติดดินนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีก่อนลูกสวัสดี สวัสดีเร็ว บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ มามาสวัสดีเร็ว อ่าสวัสดีครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ